ไว้อย่างงี้ได้ป่ะได้ไหม ลองดูก่อน โอ้แรงเยอะมากเลย โอเคไปโอเคได้ ตรงตรง ไม่ใช่ไว้ตรงไว้ตรง เห็นแล้วนั่นแหละต่อดีๆว่าโอ้ยใหญ่นะพี่ใหญ่ เข้ามาไงสายเหนือพี่เนี่ย มาเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนนะครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับผม วันนี้เนี่ยจะ มีภารกิจนะพี่วันนี้ต้องนำของเก่าเนี่ยไปส่งนะครับผมเนื่องจากว่าของเก่าที่บ้านเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะ เต็มบ้านแล้วนะครับพี่ก็เราก็ได้ไปรับซื้อมาอย่างเดียวนะก็ไม่ได้ส่งออกสักทีไม่ได้ทยอยเอาออกสักทีก็ มันจะรกบ้านเยอะมากเลยวันนี้ผมก็เลยได้คัดบางส่วนนะครับผม คัดบางส่วนที่จะ ไปส่งนะครับผม วันนี้ก็ ไม่ได้จะส่งคนเดียวนะพี่วันนี้น่ะมีป้าวาสนานะบอกว่าจะมาช่วยงานผมนะพี่วันนี้ก็เขาบอกว่าอยากจะ ช่วยงานเพื่อจะ แลกกับมีดเล่มใหม่นะพี่นะหรือว่าของเล่มใหม่ที่จะนำติดตัวกลับไปที่ถ้ำนะครับผมแล้วก็เหมือนว่าจะมาประมาณว่า มาขอโทษเหมือนว่ามาทดแทนที่เขาทำมีดผมเนี่ยหักเลยนะ วันนี้ก็เลยจะมาช่วยงานผมช่วงเช้านะครับผม ก็หลักๆนี่ก็ผมก็คัดไปบางส่วนนั่นแหละเหลือแค่ช่วยยกขึ้นอย่างเดียวพอดีเลยผมเนี่ยขาดคนพอดีก็เลยจะให้ป้าวาสนาเนี่ยช่วยผมเนี่ยยกของเก่าขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูรอบๆนะรกมากเลยพี่ รอบๆนี้นะครับผมอันนี้ก็คัดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีพวกขวดขาบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก อะไรนะขวดพวก โซดาหรือว่าพวก น้ำอัดลมอะไรแบบนี้นะพี่นะส่วนนี้ก็เป็นขวดสีแดงก็จะเป็นมัดเชือก สีแดงแบบนี้เลยนะผมก็ เราจะมัดนี่ก็เป็นอาจจะเป็นพวกขวดสุราแล้วก็ขวด M100 อะไรแบบนี้ก็เป็นขวดแดงนะครับผมมันไม่สามารถใส่ลังได้เราก็จะใส่กระสอบแบบนี้นะ ใส่กระสอบแล้วก็มัดเชือกแดงนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาเราเอาขึ้นเอาลงเนี่ย พอไปถึงลง คัดของเก่าแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการเอาลงนะครับผม สีแดงก็มัดเชือกแดงส่วนสีขาวก็มัดเชือกขาวนะครับผม ส่วนสีเขียวนี่ก็จะเป็นพวกขวดเขียวหมดเลยนะครับผม นี่นะ ก็ยังเหลืออีกหลายอย่างที่ผมไม่ได้คัดนะครับผมนี่ก็ จะเป็น ขวดใสนะครับผมขวดใสก็จะเป็นพวกขวดโค้กอะไรแบบเนี้ย ขวดโค้กขวดน้ำเปล่าก็จะ ใส่เตาไว้ได้หมด1 2 3นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีนะผมเพราะว่ามันจะเป็นแบบ พวกสีสีอ่ะสีดำสีเขียวสีน้ำเงินอะไรก็ว่าไปนะหรือว่าจะเป็น พวก สีขุ่นๆแบบนี้นะผมก็เป็นสีเหมือนกันเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลังนะผมวันนี้เราจะเอาขวด สีใส่แล้วก็ลังไป <laughs> ลังนี้ก็ ตอนแรกมันก็เป็นระเบียบแหละแต่ว่าเด็กๆเนี่ยชอบกระโดดลงมานะ กระโดดไปกระโดดมาก็เลยเละเหมือนเดิมเลย แล้วก็อีกอย่างก็คืออันนี้โอ้โหเละรกมากพี่ต้องขออภัยพี่นะ มีสังกะสีเก่านะผมที่ผมเก็บไว้นานมากละ ก็คือพยายามให้มันราคามันขึ้นก่อนแล้วเราค่อยไปส่งแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆมันก็ นานมากราคามันก็ไม่ขึ้นสักทีนะครับผมก็เลยจะไปส่ง สังกะสีด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นท่อกับเหล็กนะครับผมก็จะยังไม่ส่งนะเพราะว่ามันยังมีน้อยอยู่ จริงๆเหล็กมันก็พอส่งได้แต่ว่ามันต้องใช้ลูกหนูตัด เพราะเราได้เหล็กท่อนใหญ่มาด้วย ราคาท่อนี้ก็เหมือนกันพี่ท่อนี้ก็ผมก็จะยังไม่ส่งนะเพราะว่าท่อเนี่ย ราคามันถูกมากครับผม ราคาผมซื้อมาโลละ2 บาทผมขายได้แค่4 บาทแล้วก็ ต้องบอกว่าไงถ้าเป็นท่อเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะ ถ้าเป็นท่อบางๆครับพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผม นี่ก็ได้ถ้าเป็นท่อบางๆเงี้ยมันก็จะผมรับซื้อแค่โลละบาทผมก็ขายได้แค่2 บาท ก็ราคามันก็ไม่สูงครับพี่ก็เลยต้องรออีกนิดนึง สังกะสีนี่ก็น่าจะไม่ขึ้นแล้วแหละก็เลยคิดว่ามันรกบ้านแล้วก็เดี๋ยวจะโละบริเวณนี้หน่อย ก็เลยจะ ยังไงอะ จะเอาสังกะสีไปส่งส่วนท่อนี้ก็จะไว้ก่อนนะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาคัดหลายอย่างเลย ท่อนี้ก็จะมีทั้งท่อบางท่อหนาข้อต่อท่ออะไรแบบเนี้ย มันก็หลายอย่างใช้เวลาเยอะก็เลยจะเอาไว้ก่อนนะครับผม โอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปตาม ป้าวาสนากันนะตอนนี้ป้าวาสนาก็อยู่ที่บ้านจินดานะครับผม วันนี้ก็เดี๋ยว ดูที่ว่าป้าวาสนาจะช่วยงานผมเนี่ยได้เยอะหรือเปล่านะพี่แล้วก็ไม่ได้ให้ทำฟรีนะวันนี้เนี่ย ผมจะจ้างป้าวาสนานะผมเนื่องจากว่าเขาเนี่ยอยากทำงานช่วยผมนะก็ จะให้ทำฟรีๆก็ไม่ได้นะผม ก็เดี๋ยวจะจ้างเขาดีกว่าดูที่ว่าเขาจะทำได้เยอะหรือเปล่านะพี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะผมนี่ก็ช่วงเช้านะ นี่ก็ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆแล้วผมก็ไปผูกวัวเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ มาคัดขยะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นทำการขึ้นขยะแล้วก็ส่งไปเดี๋ยวเราจะไปตาม ป้าวาสนากันนะครับผม ไปเรียกมันจะออกมาแล้วเมื่อกี้ผมตะโกนเรียกนู่นนู่นนู่น พี่เองเอ้ยไม่ใช่ป้าวาสนา พร้อมยัง แล้วบอกช่วยงานผมเลย พร้อมยัง มันลงมีเสื้อเนี่ย ใส่โอ้ใส่หมวกด้วยพี่ ไปแล้วช่วยยกของเลย ช่วยยกของไปป่ะ เอาตังค์ไปเนี่ย ไปแล้ว นี่ใส่กางเกงนะจินดาเอากางเกงให้ใส่นะพี่ ดูที่ว่า วันนี้เนี่ยป้าวัฒนาจะยกของได้เยอะหรือเปล่านะครับผม ไปแล้ว มา พอดีผมขาดคนช่วยยกพอดีเลย มาเดี๋ยวจะยกของนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราเคลียร์ที่เคลียร์ทางก่อนนะครับพี่ โอเคนี่แหละ
เนี่ย
นี่ถุงนะถุงกระสอบ
โอ้ได้
ได้ป่ะ
ได้
ผมสอนยกก่อนนี่มันมีเชือกสีเนี่ย นี่อันนี้อะไรสีขาวเนี่ยสีขาว
อ๋อ
สีขาวนี่ยกอย่างงี้
ครับ
ยกนี้ปุ๊บให้ผมอย่างงี้ ไว้อย่างงี้ได้ป่ะเห็นไหม
ได้
ลองดูก่อน โอ้แรงเยอะมากเลย
คือไป
โอเคไปโอเคได้ โอเค ได้งานหนึ่งพี่ ได้ไหม โอ้เก่ง ไม่ได้ที่เลย โอ้แรงเยอะมากเลย โอเคเก่งมาก โอ้ จ้างพนักงานประจำได้เลยเนี่ย แรงเยอะมากเลย
ไม่เอาไม่เอา ช่วยนะช่วยนะ
อันนี้ผมไม่ใช้แรงงานนะผมจ้างนะเนี่ย ผมใช้แรงงานไม่ได้นะ
สีขาวสีขาว
สีขาวเจอเปล่า เจอเปล่า เอาดีนะ เอามา
ดูกันนะ
โอ้
ดูกันนะ
ไหวไหมเนี่ยเหนื่อยยัง
ว้าวว้าว
ไหวนะ
อันนี้สีอะไร
ไหน นี่สีเขียวมีสีขาวอยู่เปล่า
โอ้เป็นสองถุงสองถุง
สองถุงโอเคเอาผมเที่ยวถุงนึง
จะโลจะโล
ดีไหม จะล้ม
จะวะ
จับไว้โอเคจับไว้ให้
เดี๋ยวนี้
ลองดู เอาวางไว้ ไม่เป็นไร
อันนี้จะเอาไปไหน อันนี้เอาไปทานอะไรนะ
เนี่ย จะเอาไปขาย
ไปขายให้ตาเหรอ
ได้ตังค์ดิเนี่ยตังค์เนี่ยที่อยู่เนี่ยตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ย
อันนี้คือตามหมดเลย
ตังค์หมดเลยแค่เอาไปขายเอาไปแลกกับตังค์เนี่ยเอาของเนี่ยไปแลกกับตังค์
โอ้ ดีดีดี แล้วตาจะได้ตาด้วยอันนี้จ้าใช่ไหม
จ้างเดี๋ยวจ้างมาแล้วนะ
โอเค จ้าเสร็จเดี๋ยวจะไปซื้อขนมให้กินด้วย
ซื้อขนมให้ใคร
ให้ตากินด้วย
โอ้ซื้อขนมให้ผมกินด้วยโอเค
เดี๋ยวจะเก็บตาให้มีบุญตัวหนึ่ง
ตังค์กินกันเลย เลือกไป เหนื่อยยัง ยังไม่เหนื่อย
เดี๋ยวอันนี้เรียกว่าสีแดงสีแดง
โอ้โหป้าน่ะ แรงเยอะมากเลย
อันนี้สีแดงใช่ไหม
ฮะ
สีแดงใช่ไหม
สีแดงมาเลย ข้าวหมดเลยใช่ป่ะ
มาแล้ว
ไป ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเดินเร็วเดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวเหนื่อยแล้วว่า
จะได้แพ้เลย ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนะ ไป โอเคเก่งมาก นี่เป็นพนักงานประจำได้เลยนะเนี่ย
จับมาจับมา
จ้างไหม
จะดูอีก
ต้องดูก่อนต้องดูอ่ะ มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวเนี่ยมีหลายอย่างต้องดูด้วยว่า ได้ไหม ไหมอ่ะ
บาลี
บาลี
พวกเรายกขวดขึ้นเสร็จแล้วนะเหลือก็สังกะสีนะผมแต่เราก็ยกสังกะสี นี่ ดูกล้องหน่อย ได้ป่ะระวังบาดมือนะคมนะ โอ้ระวังระวัง ตรงตรง ไม่ใช่ไม่ใช่ไว้ตรงไว้ตรง เห็นแล้วน่าด้านนั้นแหละ ตรงข้างๆเลย ดูผมนี้ นี่ไว้อย่างงี้ เวลาเอาลงเราจะได้เอาลงง่ายๆวางตรง เวลาลงจะได้ลงง่ายๆหน่อย จับไปป้ายกมา ไปได้ค่าขนมหน่อย คนงานคนนี้ใช้งานดีนะเนี่ย คุ้มเลย คุ้มไหม ลองบาดมือ เอาไปเท่าที่ได้ ได้วางงั้นแหละถูกละ เก่งมาก นี่แหละนี่แหละอย่างนี้แหละ สวัสดีครับ เก่งเลยเนี่ย ได้ป่ะ ไม่เป็นไรวางงั้นแหละไม่เป็นไร
ไม่ได้หรอ
เอาไปก่อน
ไม่ได้หรอ
มาลงก็ลงก็ลงมาแล้วเดินลงมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่เก็บถอนไม่เก็บถอน เก็บ ถอน
เมื่อต้องเลยยังมาหรือโอบาเดียวว่าโอ้ยใหญ่นะพี่ใหญ่ เข้ามาไงสายเหลือพี่เนี่ย
ปะแดง
มาเนี่ย
ปะแดง อย่าดึง ไป
เราไม่นี่ก็ไม่เหนียวจริง
ใหญ่ บอกแล้วใหญ่ ไหน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เก่งมากเก่งมาก เอาไปเลย20 บาท ไม่เยอะ
จะได้จ้าจะได้จ้า
มา โอเค มาถึงเนี่ย
ไหน
ครับพี่ๆตอนนี้เราก็ขึ้นของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็ได้ป้าวาสนาช่วยได้เยอะมากๆเลยนะพี่ ประมาณนี้นะนี่ก็ยังไม่เสร็จดีนะเดี๋ยวเราต้องหาอะไรคุมสักนิดหนึ่งนะครับพี่ ก็ของรอบนี้ก็อาจจะไม่ได้มีราคาอะไรมากนะเพราะว่าอาจจะมีของที่แบบมันไม่ได้มีพวกเหล็กเราไม่ได้พวกเหล็กหรือว่าอย่างอื่นไปไง นี่นะครับผม ก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับผม ก็แล้วก็เดินทางไปไกลพอสมควรเหมือนกันเดี๋ยวเราก็จะต้อง ค่อยๆขับไปนะครับพี่เพราะว่ารถผมเองก็สภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ละ นี่นะผม โอเคเดี๋ยวเราจะรีบไปส่งกันนะผมดูที่ว่าเราจะได้เงินกี่บาทนะครับพี่